ครีมโทนาฟมีตัวยาทอนาฟเทคใช้รักษาโรคผิวหนังซึ่งเกิดจากเชื้อรา น้ำกัดเท้า ฮ่องกงฟุต คันตามนิ้วมือนิ้วเท้า คันในร่มผ้ากลากเกลื้อน เชื้อราบนหนังศีรษะ ครีมโทนาฟ
แจกความสดใสลงซิงเกิลใหม่เรียบร้อยสำหรับซุปตาอินดี้แซ็ค ชุมแพกับซิงเกิลที่มีชื่อว่าคงสิดีเนาะซิงเกิลนี้จะเป็นยังไงไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเลย
ตอนนี้ก็มีเพลงใหม่ล่าสุดนะครับ เพิ่งปล่อยไปสดๆมันๆเลยฮะ2-3 อาทิตย์ที่แล้ว คงสิดีเนาะ กระแสตอนแรกที่เราปล่อยเราก็ไม่ได้คาดหวังนะฮะเพราะว่าที่เราปล่อยเพลงนี้ออกไปเพราะว่า ปีนี้เราเหลือแค่เพลงนี้เพลงเดียวครับ ก็เลยตัดสินใจปล่อยเพลงนี้ในเนื้อหาของเพลงก็แหละฮะก็เจอคนที่โดนใจแล้วก็เข้าไปทักไปถามเขาแหละว่ามีแฟนหรือยัง ถ้ายังไม่มีอ่ะ เรามาคบกันดูไหมอะไรประมาณนี้ครับ
เล่นเองด้วยแต่มีฉากกุ๊กกิ๊กกับผู้หญิงด้วย
อ๋อคือเพลงนี้เราประหยัดงบฮะ ครับผม ผมเล่นเองฮะ แล้วคนที่เป็นนางเอกฮะ ก็เป็นพี่ของผมเองฮะ ครับผมอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆคือ จังหวะที่แกกลับไปชุมแพก็เลยแบบว่า ทาบทามผมว่าเอ้ย ลงมาบ้านมาเล่น MV ให้หน่อยอะไรประมาณนี้ครับ ก็เลยจังหวะถามว่าเขินไหมมัน แรกๆก็มันก็มีบ้างฮะครับผมคือเราสนิทกันเนาะครับแต่ว่า ไม่เคย แบบกระชูกระชี้กันแบบนี้ ก็มีเขินบ้างครับผมยังไงก็ขอฝากผลงานเพลงใหม่ล่าสุดครับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของแซ็ค ชุมแพนะครับหวังว่าผลงานเพลงนี้นะครับจะไปสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มแล้วก็ เขาเรียกว่า Puppy Love นะอาจจะเข้ากับใครหลายๆคนในช่วงนี้นะครับผมก็ขอฝากไว้นะครับกับผลงานเพลงคงสิดีเนาะนะครับทางช่องทาง Big Love Music นะครับผมฝากไว้นะครับ
ใครที่กำลังอยู่ในโมเมนต์ตกหลุมรักหรือกำลังมี puppy love ไม่ควรพลาดซิงเกิลนี้นะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย